มันใกล้แล้วนะที่จะเกิดการปะทะกันเนี่ยโดยมีสหรัฐเนี่ยนะฮะหนุนหลังเนี่ยเวลาเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยมีการเคลื่อนไอ้ตัว ยุทโธปกรณ์นะฮะเข้าไปเนี่ยในไอ้ฐานทัพเนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ยเยอะมาก สหรัฐเนี่ยมีข่าวเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะออกมาเมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยว่าเอาไอ้ระบบนะฮะป้องกันขีปนาวุธแบบใหม่สุดเลยเนี่ยนะฮะ ที่มีทันสมัยมากแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากเอาไปติดไว้ที่ที่ฐานที่กาตาร์ ไอ้ตรงนี้ก็ก็ก็น่าสนใจว่าถ้าถ้าหากว่ามันเกิดการปะทะอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะ ความเสียหายอาจจะเยอะแล้วมันอาจจะมีผลกระทบลามไปนะนะฮะในเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ความสงบเนี่ยทั้งในตะวันออกกลางและอาจจะไปถึงขั้นที่ทำให้การส่งออกน้ำมันเนี่ยเกิดกระเทือนได้
การส่งออกน้ำมันในพื้นที่ตะวันออกกลางจุดที่เป็น choke point ก็คือช่องแคบฮอร์มุสนะคะ จะมีความเสี่ยงที่จะถึงขั้นปิดหรือว่ามีการไป ปะทะกันในบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงจนกระทั่งกระทบกับน้ำมันโลกไหมคะ
คือแน่นอนอะถ้าหากว่าการส่งน้ำมันมันติดขัดเนี่ยนะฮะราคาน้ำมันก็จะสูงขึ้น แล้วประเทศที่ได้รับผลกระทบส่วนนี้ก็จะเป็นประเทศตะวันออกกลางแต่อย่าลืมนะฮะ
ส่วนกรณีของอิหร่านค่ะจากการพยายาม sanction ผู้ที่เป็น คู่ค้ากับอิหร่านหลังจากที่ก่อนหน้านั้น sanction อิหร่านไปแล้วนะคะอาจารย์ธีระชัยมองว่าจะ ถึงขั้นลุกลามกลายเป็นการแทรกแซงทางการเมืองการล้มหรือเปลี่ยนระบบการปกครอง regime change หรือว่าการใช้กำลังการทหารในเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ
เวลานี้ถ้าเราตามข่าวนะทางสหรัฐเนี่ยนะฮะไอตอนไอเครื่องบินเนี่ยที่ขนพวกอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจากจากสหรัฐเองเนี่ยแล้วไปไปวางกำลังเอาไว้เนี่ยในใน แถวแคริบเบียนแถวฐานทัพของอเมริกาเนี่ยในแคริบเบียนเพื่อที่จะบินเข้าไปแล้วไปฉกตัว ไอ้มาดูโรเนี่ยจากเวเนซุเอลาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เวลาเนี่ยงานเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้เครื่องบินหลายๆลำเนี่ยสามสิบกว่าลำเนี่ยนะฮะ บินเนี่ยไม่ได้บินกลับไปที่สหรัฐนะ บินข้ามมาครับ ข้ามมาเนี่ยแล้วมาพักเอ่อแตะอยู่ที่อังกฤษแล้วเวลานี้บินต่อไปที่ตะวันออกกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยมีการเคลื่อนไอ้ตัว ยุทโธปกรณ์นะฮะเข้าไปเนี่ยในไอ้ฐานทัพเนี่ยในตะวันออกกลางเนี่ยเยอะมากจนคนมองเลยว่าเนี่ยมันใกล้แล้วนะที่จะเกิดการปะทะกันเนี่ยระหว่างอิสราเอลโดยมีสหรัฐเนี่ยนะฮะหนุนหลังเนี่ยกับอิหร่านเวลานี้ก็ทางสหรัฐเนี่ยมีข่าวเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะออกมาเมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยว่าเอาไอ้ระบบนะฮะป้องกันขีปนาวุธแบบใหม่สุดเลยเนี่ยนะฮะ ที่มีทันสมัยมากแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากเอาไปติดไว้ที่ที่ฐานที่กาตาร์ฐานกาตาร์นี่คือปิดปิดล้อมคือติดอยู่ที่ไอเดียเลยนะฮะข้ามข้ามไอไออ่าวไอไอไอเปอร์เซียเนี่ยมาจาก
ค่ะ
จ่ออิหร่านอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าอิหร่านเนี่ยมีการยิงขีปนาวุธที่ผ่านมานั้นเนี่ยฐานกาตาร์ก็เป็นตัวที่สกัด นะฮะขีปนาวุธและโดรนเนี่ยที่ยิงออกจากอิหร่านได้ได้บางส่วน แต่พักหลังนี่นะฮะเราดูแล้วว่าเราจะเห็นว่าอิหร่านเนี่ย ตอนท้ายๆเนี่ยของการปะทะครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยกับทางอิสราเอลเนี่ย อิหร่านปรากฏว่ามีไอ้นี่ฮะ จรวดความเร็วเหนือเสียงเหนือเสียงมากเลยเหนือเสียงมากถึงถึงประเภทห้าห้าเท่าขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าไอ้ไอ้ตัวไอ้ไอ้โดมอะไรเนี่ยของของอิสราเอลเนี่ยกั้นไม่อยู่ ไอ้ตรงนี้ก็ก็ก็น่าสนใจว่าถ้าถ้าหากว่ามันเกิดการปะทะอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะ ความเสียหายอาจจะเยอะแล้วมันอาจจะมีผลกระทบลามไปนะนะฮะในเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ความสงบเนี่ยทั้งในตะวันออกกลางและอาจจะไปถึงขั้นที่ทำให้การส่งออกน้ำมันเนี่ยเกิดกระเทือนได้ตรงนี้ต้องคอยติดตามใกล้ชิดอยู่เหมือนกัน
การส่งออกน้ำมันในพื้นที่ตะวันออกกลางจุดที่เป็น choke point ก็คือช่องแคบฮอร์มุสนะคะ ถูกหยิบยกมาพูดถึงทุกครั้งค่ะอาจารย์คะ
ช่องแคบฮอร์มุส ช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยครับครับ
จะมีความเสี่ยงที่จะถึงขั้นปิดหรือว่ามีการไป ปะทะกันในบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงจนกระทั่งกระทบกับน้ำมันโลกไหมคะ ซึ่งล่าสุดราคาน้ำมันก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ Brent ประมาณใกล้ๆหกสิบเจ็ดเหรียญแล้วค่ะ
เอ่อผมคิดว่าทางอิหร่านเนี่ยนะฮะถ้าไม่จำเป็นเขาก็จะไม่ปิดไอ้ตัวฮอร์มุสนะฮะ เอ่อแต่ว่าถ้าจำเป็นถ้าเขาดูแล้วเขาเพลี่ยงพล้ำผมว่าเขาปิดแล้วสมัยนี้นะฮะมันไม่ต้องปิดโดยการวางทุ่นทุ่นทุ่นระเบิดอยู่ในอ่าวนะฮะ ไม่ต้อง ก็ใช้โดรนเนี่ยแหละฮะคือพูดง่ายๆพอประกาศเลยบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยฮะถ้าเป็นเรือน้ำมันซึ่งว่า ขออนุญาตแล้วอิหร่านไม่ยอมอนุญาตเนี่ยนะฮะห้ามผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเกิดเป็นเรือของอิหร่านเองที่จะออกไปแล้วจะไปส่งน้ำมันให้กับจีนเอาผ่านได้
ค่ะ
ไปที่อื่นห้ามผ่านสมมติอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าผ่านเขาก็แค่เอาไอ้เนี่ยฮะเอ่อเอ่อไอ้ไอ้ไอ้โดรนนะฮะเอ่อแล้วก็ขีปนาวุธยิงเข้าไปที่ตัวตัวเรือเหมือนกับว่าเตือนแล้วนะฮะ แล้วที่ผ่านมามันบางทีเขาทำง่ายกว่านั้น เอ่อถ้าอากาศดีเนี่ยเขาก็เอาเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วก็โรยทหารลงแล้วก็ยึดเรียกว่ายึดเรือเอาเข้ามาเลยนะฮะได้น้ำมันได้น้ำมันฟรีด้วยซ้ำเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะ อิหร่านเนี่ยการควบคุมช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยสามารถทำได้ไม่ยากเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในในทะเลแดงเนี่ยที่เยเมนเนี่ยนะฮะใช้ไอ้พวกไอ้ไอ้จรวดแล้วก็ ใช้พวกโดรนเนี่ยนะฮะแค่นี้ก็ก็ก็เกิดผลละได้ผลพอควรละ
ค่ะ คือทางกายภาพกับทางการใช้แสนยานุภาพทางทหารนี่อาจจะทำได้ไม่ยากนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือการเข้าไปปิดกั้นก็ต้องกระทบกับผลประโยชน์ของชาติอื่นๆในตะวันออกกลางด้วยเช่นเดียวกัน หรืออย่างน้อยก็ทำให้เกิดความไม่สะดวกนะคะ อาจารย์คะ มันเป็นความเสี่ยงกับตัวอิหร่านเองด้วยอีกด้านหนึ่งหรือเปล่านะคะ แล้วมันมีผลกับราคาน้ำมันโลกเศรษฐกิจโลกยังไงคะ
คือแน่นอนอะถ้าหากว่าการส่งน้ำมันมันติดขัดเนี่ยนะฮะราคาน้ำมันก็จะสูงขึ้น แล้วประเทศที่ได้รับผลกระทบส่วนหนึ่งก็จะเป็นประเทศตะวันออกกลาง แต่อย่าลืมนะฮะประเทศตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะเขามีน้ำมันเยอะ เสร็จแล้วถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยต่อให้ ขายน้อยลงนะ แล้วได้ราคาได้เงินเท่าเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่เดือดร้อนอะไร
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าราคาน้ำมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นขนาดไหนคะ หากเกิดเหตุปิดช่องแคบฮอร์มุส หรือว่าเหตุรุนแรงในตะวันออกกลางรอบนี้คะ
คือ สมัยก่อนที่มีคนเคยวิเคราะห์เนี่ยนะฮะ ราคาปัจจุบันเนี่ยประเภทห้าสิบหกสิบอะไรเงี้ยนะมันจะ double เลย มันจะ double ถึงขนาดนั้นเลยนะฮะเพราะว่ามันมันไอไอปริมาณน้ำมันที่ผ่านช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันประมาณถ้าถ้าผมจำไม่ผิดมันมันใกล้ๆ อาจจะหนึ่งในห้าหรือหนึ่งในหกเนี่ยนะฮะ ของของที่ใช้ในโลก แต่ว่าอย่างที่ว่าถ้าเขาเปิดว่าส่งออกไปที่จีนเนี่ยนะยัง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 เปิดให้ไปได้คือเปิดแบบ selective เนี่ยนะฮะผลกระทบต่อราคาอาจจะไม่ไม่สูงเท่านั้นก็ได้
สิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาเชื่อมโยงกับอเมริกานะคะ อาจารย์มองความเสี่ยงที่เป็น Geo-Economics Confrontation ระหว่างมหาอำนาจและโลกยังไงบ้างคะ
ความเสี่ยงไอ้ geo-economics เนี่ยยังจะสูงนะนะฮะยังจะสูงถึงแม้ ศาลเนี่ยบอกว่าภาษีตอบโต้ที่ทรัมป์ออกเนี่ยผิดกฎหมาย ถึงแม้ถ้าหากว่าศาลกำหนดอย่างนั้นนะฮะ ความเสี่ยงก็ยังจะสูงเพราะว่าอะไรทรัมป์เขายังมีอาวุธอื่นฮะ อาวุธที่ไม่ใช่ภาษีอาวุธที่หนักที่สุดเลยแล้วก็ได้ผลที่สุดเลยนี่คือ sanction แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ พอเขาใช้ sanction เนี่ย ถ้าถ้าถามว่าอย่างกรณีเขาไปใช้ sanction เนี่ยเพื่อที่จะบีบ รัสเซียนะฮะในการต่อสู้กับทางยูเครนเราจะเห็นว่าพอไปใช้กับบางประเทศเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลเนี่ยก็จริงนะ แต่อย่างกรณีของ เวเนซุเอลาหรือกรณีอย่างอิหร่านอย่างเงี้ยนะฮะเราจะเห็นอย่างนี้ คืออิหร่านเนี่ยผมเล่าให้ฟังว่าผมเคยเดินทางไปเที่ยวเนี่ยนะฮะไปเที่ยวอิหร่านเนี่ย ผมไปตอนนั้นเนี่ยนะฮะอิหร่านเนี่ยเพิ่งจะมีผ่านข้อตกลงกับโอบามา แล้วก็ออกมาแล้วบอกว่าอันนี้แหละนะฮะจากนี้ไปเนี่ย เขาจะหยุดการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เอาไว้แค่นั้นนะ ที่พัฒนาแล้วไม่ทำลายนะแต่ว่า จะไม่พัฒนาเพิ่มนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางอเมริกาก็จะมีการเลิก sanction ผมเข้าไปนี่ผมตกใจเลยนะคือคือเดิมนี่ผมยังนึกว่าบรรยากาศไอ้ตัวเศรษฐกิจของอิหร่านเนี่ยมันจะต้องซบเซามาก กลายเป็นเวลานั้นเนี่ยที่เราเข้าไปเนี่ยมันคึกคักมันมีการพยายามจะสร้างไอ้ตัวอาคารอะไรต่างๆใหม่เนี่ยนะ คนเตรียมรับ นะฮะไอ้ตัวธุรกิจใหม่ที่มันจะมาเนี่ยจากการยกเลิก sanction เนี่ยนะฮะ ความหวังสูงมากเลยพอในที่สุดเนี่ยผมหลังจากเราเดินทางกลับมาเนี่ยนะฮะทรัมป์เข้ามาทรัมป์เขาเขาพูดง่ายๆจับมือกับทางอิสราเอลเขาก็ไม่เอาเขาก็ยกเลิกไอ้ตัวข้อตกลงของโอบามา หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ลำบาก นี่เองนะฮะ เวลานี้เนี่ยเราจะเห็นว่ากระบวนการในการไอ้ไอ้ไอ้ ประท้วงที่มันเกิดในอิหร่านเนี่ยนะฮะ ส่วนหนึ่งก็มีข้อวิจารณ์ว่าอาจจะมาจากไอ้ทางไอ้ ซี ไอ เอ บ้างอาจจะมาจากมอสซาดของทางอิสราเอลเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะฮะฝังตัวแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นเนี่ยให้มีการประท้วงเพราะว่ามันไปควบคู่กับเศรษฐกิจมันแย่เศรษฐกิจแย่เพราะว่าอิหร่านเนี่ยนะฮะ พอถูก sanction เนี่ยแล้วมันมีปัญหารายได้รัฐบาลไม่พอแต่รัฐบาลจำเป็นจะต้องคอยอุ้มดูแลประชานิยมประชาประชาชนรัฐบาลก็ใช้วิธีพิมพ์เงิน พิมพ์เข้ามาพิมพ์เข้ามาเนี่ยเงินเฟ้อมันก็สูงขึ้นค่าเงินมันก็มันก็กลายเป็นเศษกระดาษ แล้วคนเนี่ยมันก็อยู่อยู่ไม่อยู่อยู่ลำบากเพราะว่ากลายเป็น เงินเดือนประจำของเขาเนี่ยนะฮะมันมันเพิ่มน้อยมันเพิ่มช้าค่าใช้จ่ายเนี่ยนะฮะค่าครองชีพวิ่งขึ้นเลยเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้ ก็เลยทำให้มันเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงในการที่จะทำให้เกิดการประท้วงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ทางทางสหรัฐเนี่ยเขาจะสามารถเอาไว้ล่อใจได้ก็คือว่าอ่าถ้าหากว่านะฮะมีการเปลี่ยน หัวนะฮะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำเปลี่ยนแล้วมาเป็นมิตรกับทางตะวันตกมากขึ้นเนี่ยนะฮะ sanction อาจจะอาจจะเลิกนะ อ่าหรืออาจจะลดนะฮะแค่นี้นะมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยภายในอิหร่านเนี่ยนะฮะซึ่งดูแล้วเอ้ยเดี๋ยวย้ายย้ายฝั่งนะฮะย้ายฝั่งเหมือนอย่างในเวเนซุเอลาอีกเหมือนกันเนี่ยนะฮะพอเดินหน้าไปเนี่ยนะฮะก็จะพบว่ามันจะเกิดแรงกดดันภายในประเทศเองเนี่ยนะฮะว่าเอ้ยอาจจะมีการยกเลิกหรือมีการเบาเรื่อง sanction นะโอ้ดีนะฮะมันก็เพราะฉะนั้นมองในแง่นี้เนี่ยไอ้ sanction เนี่ยยังอยู่ และอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครไม่มีใครไป challenge ไม่มีใครไปท้าทายไม่มีใครไปฟ้องศาลนะฮะ แล้วพอ sanction มันไปเนี่ยมันก็จะไปตีคู่กับไอ้ ไอ้ไอ้เอ่อเอ่อ geopolitics นะฮะเพราะว่าเวลานี้การคอมเมนต์กันเนี่ยระหว่าง สหรัฐกับจีนก็ก็ เรียกว่า เขม็งเขม็งเกลียวนะฮะตึงเครียดมากขึ้นมากขึ้นแล้วอำนาจของสหรัฐในเรื่องของ sanction เนี่ยเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ sanction เฉพาะ ในเรื่องของการค้านะฮะระหว่าง จีนกับสหรัฐ ลามไปลามไปในเรื่องของการส่งออกเทคโนโลยีจากสหรัฐไปจีน แล้วต่อมาก็ลามไปเนี่ยนะฮะในการส่งออกไอ้พวกเครื่องผลิตไอ้ชิปเนี่ยนะฮะจากเนเธอร์แลนด์ไปจีนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคือไปแล้วเนี่ยไอ้ไอ้ขบวนการในการที่จะพยายามตีล้อมจีนนะฮะของสหรัฐเนี่ยมันจะยังอยู่มันจะยังอยู่แล้วมันจะทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นในปีนี้เนี่ยนะฮะมากขึ้นเรื่อย
ค่ะ แต่แสดงว่าความพยายามของสหรัฐในการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ หรือว่าความเสี่ยงที่โยงไปถึงเรื่อง geopolitics เนี่ยนะ เป้าหมายมันคือการปิดล้อมจีนเหรอคะ
ปิดล้อมจีนแล้วสร้างอำนาจต่อรองให้กับทางอเมริกาเนี่ยนะฮะคือทรัมป์เนี่ยเขาเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยนะถ้าเราไปดู ไอ้คลิปเนี่ยที่เขาให้สัมภาษณ์นะฮะตั้งแต่เขายังหนุ่มๆอยู่เลยเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกนะว่าอเมริกาเนี่ยเสียเปรียบ คือทรัมป์เนี่ยนะฮะโตมาจากเป็นนักธุรกิจ แล้วเป็นนักธุรกิจที่ทำในเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะเนี่ยผมไปตอนไปที่อเมริกาเนี่ยตั้งแต่สมัยผมยังหนุ่มๆผมก็ซื้อ <laughs> ผมซื้อหนังสือประวัติที่เขาเขียนเนี่ยนะฮะมาอ่าน
ค่ะ
แล้วรู้เลยว่า
The Art of the Deal ค่ะ
Art of the Deal คนนี้เนี่ยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าคือคนที่ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ในนิวยอร์กเนี่ยนะฮะเขี้ยวเล็บบานเรียกว่าโอ้โห เรียกว่าแพรวๆแพรวๆแล้วพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมองช่องในการที่จะเอาเปรียบตัวเองเอาเปรียบคนอื่นได้อยู่ตลอดเวลา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นะฮะเขาเอาไอ้ไอ้ไอ้แนวทางในการบริหารธุรกิจแบบนี้เนี่ยเข้ามาใช้ในเรื่องของ geopolitics เนี่ยมันก็จะมันก็คือพูดง่ายๆมันจะมันจะทำให้คนในอเมริกาบางส่วนเนี่ย
ค่ะ
happy นะเพราะว่าอยู่ดีๆเข้าไปแล้วก็ไปมีอำนาจในเรื่องนี้เข้าไปแล้วไปแย่งไอ้ไอ้ไอ้ตัวทรัพยากรอย่างเช่นเรื่องของน้ำมันเนี่ยนะฮะในเวเนซุเอลาอะไรเงี้ยคนในอเมริกาส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเชียร์แล้วก็ชอบเพราะฉะนั้นแนวทางอย่างเงี้ยนะฮะของทรัมป์เนี่ยไม่มีหยุด